สวัสดีครับพบกับผมมารพิณกับ Channel MarnpinSchool นะครับวันนี้ก็ มาที่บทสนทนาภาษาจีนนะครับเป็น เทคนิคง่ายๆผมจะสอนเป็น ถามว่าทำไมสอนแค่เป็นประโยค2ประโยคเพราะว่าเป็นภาษาจีนสำหรับการเดินทาง เราต้องการใช้คำแค่คำหนึ่งสองคำ ประโยคสั้นๆง่ายๆประโยคไหนยากผมก็จะทำให้เป็นประโยคง่ายที่สุดนะครับ ก็คือเป็นมุมมองจากนักเดินทางเราไม่ได้ เรียนภาษาจีนเพื่อ ไปรู้ภาษาจีนหรือว่าเรียนเพื่อ จะไปเรียนต่อเมืองจีนไปสอบเจ้าหงวนอะไรงั้นมันไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะสอนเลยครับง่ายๆนะครับวันนี้อยู่ที่ศัพท์โรงแรมนะครับ มีคำหนึ่งที่จำเป็นนะฮะ จำเป็นเวลาต้องคือเราเช็คเอาท์นะฮะเช็คเอาท์คืนห้อง ไปบอกเช็คเอาท์เนี่ย พนักงาน ที่เคาน์เตอร์โรงแรมเมืองจีนเนี่ยเขาจะงงนะครับไม่ทราบนะ นั้นมีคำอย่างหนึ่งก็คือ คำว่าเราบอกเราก็ไปง่ายๆเอากุญแจห้องไปนะ แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยแล้วเราก็บอกว่า ทุยฝังนะ ทุย ฝังนะ ทุยฝังย้ำอีกครั้งครับ ทุยฝัง คำว่าฝางนี่แปลว่าห้องนะครับทุยฝางก็คือคืนห้อง ไม่ต้องไปพูดเลยมากมายครับยื่นกุญแจไปบางทียื่นกุญแจไม่ต้องพูดแล้วเขาก็รู้ละ นะแต่ว่า เราก็ควรจะบอกอะไรด้วยเพื่อยืนยันนะทุยฝางนะ ทีนี้พอเราทุยฝางเขาก็จะไปคิดเงินไปอะไร ว่าเราไม่นั่นอะไรเงี้ยเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยโทรหาแม่บ้านว่าเรากินน้ำอะไรไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับของโรงแรม ส่วนถ้าประโยคสนทนา พูดว่ากินน้ำไปหรือว่า ทำม่านในห้องเขาพังหรือทำเก้าอี้เขาพังอันนั้นมันคงเป็นสุดวิสัยนะผมคงจะไม่พูดตรงนั้นเราเรียนรู้ตรงนั้นภาษามันจะซับซ้อนเกินไป เวลาเราเดินทางเนี่ย เรารู้แค่คำง่ายๆอย่างเงี้ยก็พอนะครับ งั้นเนี่ยจะมีเรื่องเดียวนะครับก็คือ สมมติว่าทุยฝางแล้วเราคืนห้องนะทุยฝางนะครับฝางห้อง ฝางก็คือห้อง นะฮะ ทุยฝางเนี่ยคืนห้อง เรา คือห้องแล้วเนี่ยปกติของเมืองจีนเนี่ย ทุกห้องเนี่ยที่เราพักโดยมากแล้วเขาพักเนี่ย มันจะมีค่ามัดจำอยู่ค่าประกันนะฮะค่าประกันของเสียหายค่ามัดจำเรียกอะไรประมาณเนี้ย ภาษาจีนเขาจะเรียกว่ายาจินนะฮะยาจินมีคลิปอันหนึ่งสอนอันนี้ไปละ ยาจินนะ ทีนี้ถ้าเกิดก็คือห้องเขาบอกโอเคเรียบร้อยอะไรก็อาจจะให้ใบเสร็จมา แต่ว่ายังไม่ได้คืนเงินค่ามัดจำให้เรา เราก็ต้องถือ ไอ้ ใบมัดจำตรงนี้เนี่ยย้ำกับเขาเนี่ยแล้วก็บอกว่า押金นะอันนี้เขาก็เข้าใจว่า เราเรียกร้องที่จะเอาเงินมัดจำคืนนะฮะ โดยปกติก็อาจจะยื่นไปพร้อมกับกุญแจก็ได้นะครับเขาก็จะทราบนะฮะ หรือถือไว้ในมือก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า押金นะเขาถ้าเกิดยังไม่ได้นะ ก็ใช้วิธีนี้ทวงนะครับ แต่โดยมากก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ ย้ำอีกครั้งครับ ทุยฝางนะฮะทุยฝาง ผมแนะว่าจำง่ายๆอย่างเงี้ยฝางเนี่ย พอไปสักพักก็จะรู้อะเพราะว่ามันเป็นคำที่ต้องใช้บ่อยห้อง หมายถึงห้องนะครับแต่ว่าในที่นี้เราหมายถึงห้องพักนะฮะ ห้องพักในโรงแรมนะ ถ้าเป็น ห้องเดี่ยวนะครับก็单人房นะครับ单人房ถ้าเป็นห้องคู่ก็双人房อันนี้ เดี๋ยวผมแยกไปอีกคลิปหนึ่งจะได้ไม่งงนะฮะ ฝางก็คือห้อง ทุยฝางก็คือคืนห้องเช็คเอาท์นั่นเอง เทคนิคที่จำง่ายๆคือว่า ทุยเนี่ย ให้จำว่าถุย <laughs> อันนี้จริงๆนะเพื่อนผมจำอันเนี้ยแล้วแกจำแม่นเลยนะพอบอกงี้แกจำแม่นเลยนะ ทุยนะ ทุยเนี่ยจำว่าถุยเนี่ยทุยฝางก็คือถุยห้องคืนอ่ะ อย่างเงี้ยเหมือนเราถุยคืนอ่ะ อันนี้จะจำได้นะครับบางทีเราต้องคิดอะไรให้มันมีจินตนาการเรียนภาษาอย่าไป นั่งท่องแบบที่ครูเขาสั่งเรามาไอ้วิธีท่องแบบนั้นเนี่ยมันสิ้นเปลืองแรงงานนะครับผมเป็นคนขี้เกียจนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมากผมจะไม่ทำอะไรที่ มันสิ้นเปลืองมันซ้ำซ้อนมันเสียเวลานะเราต้องมีเทคนิคในการจำนะฮะ พอจำนะนึกภาพอ่ะเราถุยห้องคืนให้คนจีนใช่ไหม ก็ทุยฝาง ทุยฝางนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับผมเสริมทิ้งท้ายไว้นิดนึงก่อน จบคลิปนี้ก็คือคำว่าฝางเนี่ยมันก็มีคำต่อไปอีกถ้าเกิดใครไปเวียดนามเนี่ย มันจะมีคำว่าฝ่องนะครับ ฝ่อง นะฟอมจะออกเวียดก็จะออกเหมือนมีงองูมีมอม้าปนอยู่ด้วยฟอมนะฮะ ก็คือมาจากคำว่าฝางเนี่ยแหละในภาษาจีนนะครับภาษาเวียดรับคำจีนมาใช้เยอะนะฮะ ก็อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ทวนครั้งสุดท้ายครับ คืนห้องภาษาจีนหรือเช็คเอาท์นะครับ ทุยฝางนะฮะ ทุยฝางนะฮะ ทุยฝาง แล้วพบกันใหม่กับ Channel MarnpinSchool นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวภาษาที่ใช้ในการเดินทางในประเทศเอเชียครับผม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ